No Other Choice นะครับ เป็นภาพยนตร์จากประเทศเกาหลีใต้นะฮะจากหนึ่งในผู้กำกับที่ผมชอบมากที่สุดคนหนึ่งนะครับ ก็คือปาร์คชานวุกนะ ถ้าเกาหลีมีบองจุนโฮเป็นสายแบบ mass mass หน่อย ดูง่ายหน่อย เอาเรื่องมาเล่าให้ง่าย ปาร์คชานวุกเนี่ยเป็นสายเจ็บปวดครับ เป็นสายทรมาน เป็นสายเล่าในสิ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากที่สุด Decision to Leave อะคือหนังที่สวยงาม หนังที่ลึกล้ำ แต่แม่งเจ็บปวดแบบสุดๆเลยครับ มา No Other Choice เนี่ย ผมเองก็เตรียมใจ เตรียมคาดหวังไว้แล้วว่า เออ มึงต้องมาทรงนี้ มึงต้องมาขนาดนี้ มึงต้องมาแบบเอากูตายแน่ๆ แต่พอดูจริงแล้ว แม่งออกตลกครับ คือเหมือนกับว่าแกแบบปรับเปลี่ยนวิธีการของแก คือเหมือนกับว่าแกอาจจะรู้สึกว่ากูเล่าหนังจริงจังมาเยอะแล้วอะกูเล่าหนังแบบสบายๆกันบ้างอะคือถ้าคุณนึกภาพเกาหลีใน Decision to Leave คือแบบความเรียบ ความเนียน ความแบบเรียบเรียนของโซล การสืบสวน การฆาตกรรม นิ่งเฉย ดูดบุหรี่กันเท่ๆ อันนี้คือเกาหลีต่างจังหวัดอะเป็นเกาหลีเกาะเล็กๆในเกาหลีอะไรเงี้ย แล้วก็ทำแบบธุรกิจบ้านเมืองสีสันเละเทะถนนพังถนนพังคือ feeling แบบแม่งเหมือนคนละโลกกับ Decision to Leave เลยอะมันเหมือนเป็นอีกจักรวาลจาก Decision to Leave เลยเป็นอีกโหมดหนึ่งแต่ความร้ายกาจในการเล่าเรื่องไม่ต่างกันครับ มันคือการโชว์กึ๋นด้วยซ้ำว่า เฮ้ย ผมไม่จำเป็นต้องเล่าแบบซีเรียสจริงจังเอาตายขยะแขยงทุกครั้งนะเว้ย ผมสามารถจะเล่าอะไรที่มันแตกต่างไปได้ ผมสามารถบริหารมัดกล้ามเนื้อที่ ผมไม่เคยแสดงในหนังเรื่องอื่น แต่ผมก็มีมัดความประหลาดความ weird ของผมอยู่นะเว้ยพล็อตของหนังเรื่องนี้คือพระเอกของเราเนี่ย ทำงานมีชีวิตอยู่อย่างดีทุกอย่างมีบ้านต่างจังหวัดหรูหราลูกนู่นนั่นนี่ต่างๆ มากมาย ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข จนวันหนึ่งบริษัทมีการควบรวมมีบริษัทอเมริกามาซื้อ แล้วพระเอกก็โดน lay off ความหมายของเรื่องนี้ก็คือความพยายามของพระเอกที่จะไปหางานใหม่ คือในเรื่องอ่ะมันพระเอกมันเก่งนะเว้ยมันเป็นคนเก่งมีความสามารถบางอย่างแล้วเหมือนกับว่า พอโดน lay off ออกมันสูญเสียตัวตนสูญเสียในสิ่งที่ตัวเองเป็นสูญเสียความเชื่อมั่นต่อระบบที่เคยมีมา มันไม่ได้เตรียมใจเตรียมพร้อมที่จะมาเจอสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ความกดดันในชีวิตมันก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะคล้ายๆกับรักกันวันตายอยู่เหมือนกันในบางบริบทที่พูดถึงชีวิตที่เราคาดหวังว่าจะเป็นแบบนั้นของผู้ชาย แล้ววันหนึ่งพอมันไม่ได้อย่างที่หวังด้วยระบบที่มันเปลี่ยนไป ด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไปด้วยสไตล์ที่มันเปลี่ยนไปของโลกใบนี้การควบรวมบริษัทการเข้ามาของ AI นู่นนั่นนี่ของมันอ่ะมันก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันเปลี่ยนโลกทุกอย่างมันเปลี่ยนชะตาชีวิตของพระเอกให้มาต้องมาอยู่บ้าน แล้วแรงกดดันของบ้านเนี่ยมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ คือเมียก็ต้องไปทำงาน แล้วเมียก็พยายามที่จะแบบลดค่าใช้จ่ายคือมันจะไม่เหมือนกับเรื่อง รักกันวันตายที่จะเหมือนกับว่าพระเอกจะเก็บงำปัญหาไว้คนเดียวไม่ยอมบอกใครเป็นความลับเพราะกูเป็นชายแท้กูต้องดูแลครอบครัวให้ได้อีเนี่ยเป็นด้านตรงข้ามคือเมียรู้ทุกอย่างลูกรู้ทุกอย่างแต่มีสิ่งหนึ่งที่พระเอกไม่ยอมเลยก็คือพระเอกไม่ยอมขายบ้านเพราะเหมือนกับว่านี่คือบ้านของพ่อของแม่ที่เขาแบบตกทอดกันมาเขาไม่ยอมขายมันก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้พระเอกกดดันแล้วก็พยายามที่จะไปสมัครทำงานให้ได้แต่ก็รู้ว่ามันไม่ได้อะมันมีคนที่เก่งกว่าเรามันก็เลยเกิดความคิดที่ว่างั้นกูไปฆ่าคนอื่นดีกว่า แล้วก็นั่นก็คือประโยคเด็ดของหนังเรื่องนี้นะครับก็คือ no other choice นี่เป็นประโยคที่ถูกพูดตลอดทั้งเรื่องนะครับมันจะมีการพูดถึงประโยคนี้มาเสมอเริ่มตั้งแต่ไอ้คนอเมริกันที่แบบมาควบรวมบริษัทต้องมาไล่คนอื่นออกต้อง lay off คนก็บอก no other choice มันก็เลยเป็นประโยคที่ทุกคนพูดต่อมาในเรื่องไม่ว่าทุกคนจะทำอะไรที่มันเลวร้ายแค่ไหนไม่ว่าจะทำอะไรที่มันแบบบ้าบอคอแตกขนาดไหนก็จะพูดเหมือนกันว่า no other choice no other choice no other choice แต่มันไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะครับมันเป็นภาษาเกาหลีแต่ว่าผมเห็นว่าซับอ่ะมันแปลว่า no other choice ก็คือเหมือนกับว่าแบบว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นมันไม่มีทางเลือกอื่นมันก็เลยเริ่มที่ว่าอ่ะฉันจะฆ่าคนนี้ฉันจะฆ่าคนนั้นฆ่าคนนั้นและหนังมันก็คือเล่าความไม่ได้เรื่องของพระเอกในการที่จะพยายามเป็นนักฆ่าความตลกความเดือดดาความแบบว่าทำไม่เป็นทำไม่ได้ของพระเอกเพียงแต่ว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้เล่าว่าการฆ่าเป็นสิ่งดีนะครับแต่เขาเล่าเหมือนกับว่าคนที่พระเอกไปฆ่ามันก็คือคนที่โดน lay off เหมือนกันมันก็คือคนที่อยู่ในบริษัทเนี่ยแล้วโดน lay off มาเหมือนกันแล้วพระเอกไปเฝ้าดูว่าจะฆ่าคนนี้มันก็เหมือนกับว่าพระเอกไปเห็นชีวิตของมันในอนาคตอะว่าเนี่ยถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบนี้ยังไม่สามารถที่จะแบบว่าปล่อยวางได้ว่าคุณไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้วต้องไปทำอย่างอื่นชีวิตคุณจะเป็นยังไงมันเหมือนกับให้เราไปเห็นว่าสำรวจว่าเฮ้ยถ้าคนที่ตกงานแล้วรับไม่ได้ทำใจไม่ได้ถอยไม่ได้ภาพมันจะเป็นไงเวลาจะไปฆ่าคนอะถ้าเป็นอีกคนนึงถ้ารับได้ล่ะชีวิตคุณจะเป็นยังไงมาแสดงให้เห็นผ่านการฆ่าตรงนี้เพราะฉะนั้นหนังมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเกี่ยวกับการว่ากูจะไปฆ่าใครกูจะไปฆ่ายังไงกูจะฆ่าแบบไหนแต่เป็นการให้เห็นว่าชีวิตอะทางเลือกของพระเอกอะมันจะคืออะไรหลังจากนี้ถ้าพระเอกเลือกแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกการฆ่าพอยไม่อยู่ที่การฆ่าแต่อยู่ที่ว่าเราไปสำรวจชีวิตต่างหากผมดูอยู่ผมแบบโอ้โหไร้กาจจัดคือ plot point น่าสนใจกูต้องไปฆ่าคนอื่นใช่ไหมแต่เล่าจริงไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นแต่ละครั้งก็จะไปสำรวจอ่ะคนนี้เป็นยังไงเมียเป็นยังไงนู่นเป็นยังไงนี่เป็นยังไงเราก็สงสารตัวละครอ่ะและยิ่งเล่ามันก็จะมีชุดเหตุการณ์บางอย่างที่เสริมเติมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในเรื่องซึ่งความสนุกก็คือเราเดาไม่ได้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนึกออกปะคือมันไม่ใช่หนังที่กูฆ่าคนนึงกูไปฆ่าอีกคนนึงกูไปฆ่าอีกคนนึงตามขนบพระเอกจะเก่งขึ้นเรื่อยๆฆ่าเก่งขึ้นเรื่อยๆเมียจับได้นู่นนั่นนี่อะไรไม่ใช่คือมันจะมีจังหวะของมันที่เราแบบมึงจะไปถึงไหนเนี่ยอยู่ๆพระเอกโดนงูกัดเงี้ยเอาแล้วยังไงต่อวะ เอาแล้วงูจัดแล้วไอ้คนนี้มาเจอแล้วยังไงแต่คือมันเต็มไปด้วยชุดเหตุการณ์ที่เราคาดเดาไม่ได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซ้อนทับไปเรื่อยๆไปเจอตัวละครเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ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 บางทีทะเลาะกับเมียบางทีไปเต้นลีลาคือแบบอยู่ๆก็มีฉากแบบเวียดเวียดโผล่มากลางเรื่องคือที่ผมบอกว่ามันตลกอ่ะคือมันไม่ได้ตลกแบบขำกิ้งไม่ตลกแบบหนังไทยที่แบบยิงมุกกันนะครับแต่มันตลกตรงที่ว่าสถานการณ์ในเรื่องอ่ะมันแปลกประหลาดตัวละครไปเจอสิ่งที่แปลกประหลาดในจังหวะที่แปลกประหลาดบทพูดที่แปลกประหลาดแต่ขณะเดียวกันแล้วไอ้ความซีเรียสที่เป็นแก่นกลางที่ต้องฆ่าใครสักคนอ่ะมันไม่ได้หายไปหรือการพยายามที่จะไปเรียนรู้ว่าชีวิตที่ปล่อยวางไม่ได้ชีวิตที่ปล่อยวางได้ชีวิตที่ กลับไปเป็นแบบเดิมคุณจะต้องเลือกชีวิตใหม่แบบไหนที่คุณจะทำได้หนังก็เล่าไปแบบนั้นในขณะเดียวกันแล้วที่บ้านก็เริ่มมีแรงกดดันลูกคนเล็กเป็นออทิสติกเฮียก็ต้องหาเงินมาให้ลูกอีกระหว่างทางคือ มันทำให้หนังมันรู้สึกตลกเพี้ยนประหลาดแต่ก็กดดันและแอบเอาใจช่วยพระเอกซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นนะไอ้ความแอบเอาใจช่วยให้พระเอกฆ่าคนนะเพราะว่าไอ้คนที่พระเอกไปฆ่ามันก็ไม่ใช่คนเลวร้ายแต่ขณะเดียวกันแล้วหนังก็หว่านล้อมให้เห็นว่าถ้าพระเอกไม่สามารถที่จะหาเงินได้เหมือนก่อนหรือกลับไปบริษัท มันก็ไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะมันไม่มีมันเป็น no other choice จริงๆอ่ะและหนังก็พูดถึงประเด็นนี้คำว่า no other choice ได้ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง15 นาทีสุดท้ายของเรื่องอ่ะผมโคตรแห่งความปวดฉี่เลยผมแบบปวดฉี่มากเลยแต่ผมไม่สามารถลุกไปฉี่ได้เพราะว่าหนังมันแบบมันเล่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปวะมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปวะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมันต้องผ่อนแล้วเดี๋ยวลุกไปฉี่ดีกว่าไอ้เฮียแม่งไม่ผ่อนแม่งไปต่อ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 เฮ้ยเฮียเหมือนจะจบแล้วเหมือนจะจบแล้วเอ้ยเรื่องเหมือนจะคลี่คลายแล้วไอ้เฮียแม่งไปต่อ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 ไปเรื่อยๆจนถึง moment สุดท้ายของเรื่องที่จบลงมาผมมีความรู้สึกว่าหนังมันสมบูรณ์นะครับมันเป็นหนังที่ใช้ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายได้อย่างกลมกล่อมและใช้คำว่า no other choice ใช้ทุกๆ dialogue ที่ตัวละครพูดใช้ทุกๆ moment ทุกๆการฆ่าทุกๆตัวละครที่ได้เจอมาพูดในประเด็นพูดในสิ่งเดียวกันที่ผมจะไม่บอกคุณเพราะนั่นคือจุดมุ่งหมายของหนังเรื่องนี้ที่ทำให้คุณเรียนรู้ว่าเขาจะบอกอะไรเมื่อถึงตอนสุดท้ายของเรื่องจริงๆระหว่างทางคุณจะแบบอยากจะพูดอะไรวะแต่ตอนสุดท้ายแล้ว มันชัดเจนมากๆว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกเราผ่านคำว่า no other choice มันคืออะไรกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะครับ no other choice เรื่องนี้เชียร์ให้ดูครับเชียร์ให้ดูจริงๆเพราะว่ามันพิเศษมากๆแต่ว่าสำหรับผมอาจจะไม่ถึงขั้นDecision to Leave นะอันนั้นคือสำหรับผมคือแบบแม่งขึ้นแท่นแบบมหัศจรรย์เลยแต่เนี้ยมันคือสนุกมันคือบันเทิงแล้วก็สิ่งที่เล่ามันกลมกล่อมดี มากๆนะครับไม่อยากให้พลาดกันนะเรื่องนี้ครับผมตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวกบีนี่ นี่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 แบบนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับ เสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมากผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะเป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุกมันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้นให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุกผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะแต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมอยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยอยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณนี้พอครับจะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับคุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึง30 บาทแต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปหน้าหมวก beanie นะครับแล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อหรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เรา gen ลิงก์ไปปุ๊บถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วยนอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า